เอาตามดิเอ้า เธอทำให้ฉันต้องเมื่อมองเธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอกันได้แค่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะบินลงมาให้ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองทุกคนร้องได้อกหัก ฉันไม่ได้รัก เพราะคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยัง ดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ ยังไงแค่ขอให้ได้จีบก็ไม่ยอมแค่แงนมองคนอื่นจะต้องไปปีนแค่ไหนเท่าไรก็เท่านั้น เอาใจเธอได้ไม่จำกัดใจลุยตากฝนยิ่งทำหนักก็คงต้องวัดไปเลยจะได้หรือจะเสีย ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะบินลงมาให้ โอ้ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองพร้อมๆกันอกหัก ฉันไม่ได้รัก ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหัก ยังดีก็ไม่ จะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ เอาช่วยกันทำมาหากินหน่อยแล้ว เอา พร้อมๆกัน ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะบินลงมาให้ โอ้ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหัก ฉันไม่ได้รัก ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังดีก็ไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ ฉันไม่ได้รัก ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังดีก็ไม่ได้ชอบจะ เป็นจะตายแต่ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ ขอบคุณครับ มาฮะ ซับและนี่ยังไม่ผ่านไปถึงครึ่งคอนเลย ครับผม
มาแล้ว
สำหรับจบไปแล้ว
ยังไม่จบครับ
อย่าให้เงียบสิอย่าให้เงียบ
หมดแรงกันแล้วเหรอคะเพิ่งผ่านไป2เพลง
อ้าว
สามแล้วเหรอคะสามอ๋อนับเลขไม่ถูกนั่นเอง
อย่าเงียบกันสิ สำหรับเพลงที่จบไปเมื่อกี้เป็นเพลงสนุกสนุกนะก็ยังเหลือเพลง
สนุกอีกยังมีสนุกอีกใช่ค่ะ
ออกแนวลูกทุ่ง ยังมีอีก
ใส่ดอกมาขนาดนี้นะคะเขาเรียกว่าดอกหนาแน่นมาก
ทำไมทุกคนดูตั้งใจฟังนะ
นี่เรามาบรรยายธรรมหรือเปล่าคะ
ครับผมก็ไปฟังเพลงต่อไปเลยเดี๋ยวจะเงียบแล้ว
ค่ะ
นิดหน่อยอย่าว่ากันเนอะ
ตบมือด้วยก็ได้ค่ะ เอาไม่มีมือ
อ่ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แค่นอนแต่แทนยามมือแลง
อ้าวไม่ใช่ครับผม เอาไม่อยู่ทำไมอ่ะ
จะมีชายใดไผแน่ต้องการจะมีชายใดไผแน่ต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการ สาวอีสานบ้านนาเขาก็ไปทุ่งนาคำแลงมาเหงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปราณีน้องแน่สักหน่อยเห็นน้องบ่อยๆน้องเลยคอยดีใจช่วยกันร้องหน่อยค่ะ ใจดวงเดียวที่น้องมี เอาไปกันสวยแล้วดวงใจ ที่บอกว่าน้องต้อยต่ำ หากจะจำก็จำแทนได้ สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยและน้องคอยจนอายคิดแค้นแรงนายมันอายบอกกลับมา แล้ว เดี๋ยวเรามาสับกันอีกสัก10 รอบกันดีกว่า เดี๋ยวช่วยร้องอีกรอบหนึ่งนะคะ ยัง อาศัยคนเดียวที่น้องอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่มองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่ไกล สาวอีสานบ้านไกลสาวคนไทยทำนาทำแรงมาเงาหน่อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปราณีน้องแน่สักหน่อยหักน้องบ่อยๆน้องรีบปล่อยดีใจ เออเออเออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนอีกที ไม่ไงเขาอยากร้องเพลงไง
เฮ้ยเป็นมุกมันเป็นมุก
อยากร้อง อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นมาไม่มีอะไรพูดไง
ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมดนตรีขึ้นมาถึงตรงนี้ยังขึ้นได้อีก
นี่แบบดนตรีมันคล้ายๆกันมากเลยนะ
บ้านของพี่ทำนา มันไปไกลมากเลยนะมันไม่ได้แบบว่าจะใกล้เคียงกันหรือว่าอะไรอย่างนี้
เฮ้ยถ้ามันราบลื่นหมดก็ไม่ใช่บอส มันต้องมีขัดเล็กน้อย
พอเลยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็เอาเนื้อมาผสมกันบ้าง
อันนี้ของจริงละของจริงละ
อันนี้ต้องลงต้องอยู่
โยโยโย
บ้านใครทำนาบ้านใครขายเกลือบ้าง
คล้ายไหมคล้ายเนาะคล้ายไหม นะปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องเป็นสาวนาเกลือขายเกลือไปซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ไม่ใช่ลพบุรีอะ ส่วนตัวอยู่กินอยู่นนทบุรี
ที่มาเจอคนงามนะคนงามมาเจอดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่พักนอน
อยากไปอยู่จันทร์ที่สมุทรสาคร
นนทบุรีเฮ้ย ที่พี่ว่าวอนพูดมาลวงไม่จริง
ที่นาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาครไม่ทอดทิ้ง สาวที่จะไปขอนะไปขอพอจะว่ายังไง
หาผู้ดีนั่งอยู่นั่นน่ะน้องแสนดีใจ ห พี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มหน้าข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาววีสี
ที่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่บ่าวไปขอนะไปขอพอจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งโรงงานบานข้างประตู โอ้ย โอ้ยเหนื่อย
กี่เพลงละหก
เหนื่อยแป๊บนึงเหนื่อยมากเลย เรียกว่าเพลียเลยทีเดียว
ยังครับยังเฮ้ยยังเพิ่งรีบสิ
เรามีแรงเยอะมาที่เราก็มีแรงเยอะ โอ้ย
แป๊บนึงนะอันนี้เริ่มสับสนกับคิวอีกแล้ว
อย่าเพิ่ง ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เห็นว่าจะมี MV มาให้ดูใช่ไหมคะ แล้วก็พวกหนูอยากจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ อยากสวยวันนี้ค่ะทำได้เปล่าไม่รู้ค่ะ เฮ้ยจริงๆมันเปียกแล้ว ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปแปลงร่าง
จะมี VTR มาขั้น
ใช่ค่ะ ก็เห็นมี VTR มาให้ดู เราต้องดูหรือเปล่าคะ หรือว่าหนูต้องไปอาบ
ลอง
เอ้ยไม่ได้อาบน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ค่ะ ก็ไปดู MV กันเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ